มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรงลากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยในน้ำตายต้องจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บและโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ให้ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บางอ่อนเธอทำร้ายจนเจ็บตม ดวงใจของฉันช่างแสนลาจมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเกยตื้นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอกลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า รักก็คือรักหลงก็คือหลง ให้ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันมันเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ให้ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล แต่สุดท้ายต้องมาตายเพราะรัก เธอ
โอ้โหสุดยอดนะครับเพลงนี้ผมเกิดไม่ทันครับเกิดไม่ทัน ชื่อเพลงอะไรนะเบล
วานเกยตื้นครับ
ระวังคือโอ้หุ่นให้เฮ้ยหุ่นให้ อันนี้ตัว แทนตัวมาเลยนั่นเนี่ย <laughs> อ่ะอีกจะเพลงนะครับเพลงแบบที่ผมไม่เคยฟังเกิดไม่ทันครับ อ่ะจัดไป
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายดุดคนหัวใจล่มละลาย
โอ้ อันนี้คุ้นๆอยู่นะ
เมื่อคิดถึงคำนึงแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เรา
โอ้ ได้ไง
สุขที่ไหนมันแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น จะหากจะทิ้งกันไป ช้านิดนะรอวันนี้ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่บอกตอนนี้เธออย่าเพิ่งไป เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายดุดคนหัวใจล่มละลายความคิดถึงคำนึงแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนทานไฟรักเขาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น จะหากจะทิ้งกันไปช้านิดนะรอวันนี้ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนตอนนี้เธออย่าเพิ่งไป
เพลงคุณชื่อเพลงอะไรนะเบล
ตายทั้งเป็น
ตอนแรกนึกว่าอะไร <laughs> เพลงแก้ดีกว่าใช่ไหม กูเกิดทันแล้วเพลงนี้คุ้นๆอยู่ตอนแรกรับมุกไม่ทันโอ้ยตายตายตาย เลยโอ้โห กูสโลตายทั้งเป็นกูไม่เคยสโลทีจริงๆไม่ใช่มือสโลนะเนี่ย ไหลตามมันไม่รู้คีย์อะไรไม่รู้ไหลหาเอาโอ้เนาะแบบเอาแบบเพียวๆเลยเนาะ จริงๆมือสโลมันคุม mix อยู่นะครับไอ้มือไอ้เล็กวงเพลินเนี่ยมือสโลมันนี่จริงๆมือสโลมือเบสจริงๆมือสโลนะวันนี้ไล่มาไล่เบสเพราะว่าไม่มีมือเบส ไอ้คนนั้นมันกระซิบกระซาบแรงหนาเนี่ยนะกูบอกไปหน้าข้างหน้านั่นมึงยังมาละเวิร์ก มันอยู่ อีกเพลงอีกเพลงเพลงอีกเพลงนึงเพลงอะไร ขอนแก่นอะไรนะ อะไรขอนแก่นมึงเข้าใจไหมเบล เกิดไปทันเพลงอะไรนะ ลืมขอนแก่น ลืมของใคร อยากจะลืมใครสักคนอะไรนะ <laughs> ใช่ตัวลืมไปเลย อยู่ด้วยกันคุยกันเอง เดี๋ยววันหลังเด้อวันหลังลืมใครเพลงของใครเหรอ โจของโจเอาจะจัดให้เด้อกับวันหลังเด้อนะครับขอบคุณเพื่อนสถิตนะครับเพื่อนกบเพื่อนสถิตนะครับคุณชิดพลพ่อค้านะครับกำลังชมอยู่ครูน้อย น้องปลือนนบ้านนานะครับขอบคุณด้วยนะครับกำลังชมอยู่นะครับขอบคุณมากๆเลยแนะนำเพลงมานะครับเพื่อนสถิตแนะนำเพลงมาด้วยอาจารย์ตู่แม่โขงครับเอามาสักกลมอาจารย์ตู่แม่โขงกำลังชมอยู่นี่ นะครับรุ่นใหญ่นะนี่ หน้าหวานยังนี่หน้ายังหวานอายุจะ60แล้วยังหน้าหวานเจี๊ยบคือไม่ใช่60แล้วอาจารย์ตู่นะครับกำลังรับชมอยู่ขอบคุณนะครับ ขอเพลงคิดถึงบ้านเอาเดี๋ยวให้ลูกหลานอีกสักเพลงนะเบลอีกสักเพลงเพลงอะไรดี เดี๋ยวเพลง ไอเพลงที่เขียนให้นะเดี๋ยวฟังก่อนนะเขาไม่ร้องเด้อพี่เพลงอะไรนะหัวใจระเบิกเอาจักหน่อยไหม จักหน่อยไหมจำได้ไหม หัวใจระเบิกวันหลังค่อยมาร้องเพราะนี่ลูกศิษย์เขียนให้จะลง YouTube ไปหมดเลย ตอนนี้ให้ทีมงานเนี่ยวงเพลินมันกำลังทำอยู่ถ้ามันทำได้จะพาลงทำลง YouTube หมดเลย อ่ะขอบคุณอาจารย์ตู่แม่โขงนะครับโอ้ยคนอารมณ์ดีหน้าตาดีหน้าตาใสปิ้งเลย อ่ะอีกเพลงนะครับมาเบลเชิญเลย โอ้ยเนาะ
จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในตอนที่มันดึกๆเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ แต่จากความรัก ก็ไม่รู้ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม เดิมที่เคยคุ้น ที่เคยหนุนเมื่อก่อน ตอนนี้ก็ไม่มีใครได้นอน ยังแค่
ร้องรอเธอเสมอ
ไม่รู้ว่าความรู้สึกในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหม ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ แต่จากความรัก ไม่รู้ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่
มือมิกจะกินน้ำเปล่าหนูมิกเอ้ย
บ้างไหม นอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ แต่จากความรัก ไม่รู้ในความทรงจำเธอยังจะมี ฉันอยู่ บ้างไหม
ขอบคุณครับขอบคุณน้องเบลอ่ะเดี๋ยวต่อจดหมายเด้อนะครับมีเพลงค้างไว้หลายเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรนะ คุณเขาจะเยือกนะครับจากคุณธินภพ คุณธินภพยังดูอยู่ไหมเนาะตอนนี้นะครับ ไปทักมาสโลว์นะ ขอบคุณน้องตุ้ยนะครับน้องตุ้ยนี่ FC ตัวจริงนะครับ <laughs> เดี๋ยววันที่8เด้อตุ้ยเด้อเจอกันเด้อ ไปพิทักษ์ด้วยเขาบอกตั้งโต๊ะติดกันเลยเหรอ เขาจัดโต๊ะให้นักดนตรีชุดหนึ่งแล้วก็ตั้งบอกติดโต๊ะตุ้ยเลยเขาบอก <laughs> ขอบคุณอาจารย์ตู่นะครับอาจารย์ตู่แม่โขงนะครับอาจารย์ตู่แม่โขงนะครับยังไม่ถึง40ไม่เชื่อหรอกอาจารย์ตู่11 สิงหาปีนี้เราจองเด้อที่ไหนโอดอนไหว อ้าวนี่เขาโทรมาจองแล้วนะงานที่ดอนหวายวันที่11 สิงหานะครับเพื่อนกบอ่ะขอบคุณเพื่อนกบนะครับขอบคุณเพื่อนนะครับ งานอะไรนอกเพื่อนกบเอ้ย เอาซุ้มการเทพเดี๋ยวจัดให้ทำตามหอยทากนะครับเราจัดให้นะครับเด้อโต๊ะด้านหลังนะครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณมิตรภาพทุกท่านนะครับ ฟังเพลงบทเพลงที่แนะนำค้างไว้นะครับสำหรับงานเพลงจากอาจารย์นิดลายเสือนะครับ อาจารย์นักดนตรีคนอุดรนะครับแต่ตอนนี้มา อยู่แถวแถว ขอนแก่นนะครับ คนเขาอย่าเยือกหวังเพียงผู้เดินทางผ่าน ไป ให้ไกลสุดไกล เพียงคนเดินทางนั้นไหมมีวันสิ้น กองเกวียนยังเคลื่อนไหว ชีวิตมีวันสิ้น คน ไม่มีวันพ น เฮ้ยเอ็งมาจากไหน หุบเขาพาไว้ เอ็งไปไหนมา ข้าท่องไปในแดนไพรหนทางยาวไกล ภูผาสูงชัน เฮ้ยแล้วเอ็งไปทำไร กองเกวียนบานไพร ผู้ใดเข็นขับ มีเรื่องราวมากมายจะเล่า เอ็งจงฟังข้าก่อน ผู้คน บนพื้นแผ่นดินเดือดร้อน แนวภูผารำพัน รีดเรไร ร้องระงม ลมพัดใบไม้ไหว ใจเจ้าโอนไหว ลูเอ็นตามลม หยุดถ้าพบกว้างไกลกระบี่สั่นไหว คนใช้ไรคม ข้าน้อยผู้อยากไร ไม่เคยหวั่นไหว แม้จำมองมน มีเรื่องราวมากมายจะบอก เอ็งจงฟังข้าบ้าง ยุคกระเบื้องจะเฟืองฟูลอยน้ำเต้าน้อยจะถอยจม บ้านเมือง ถอยหลังเข้า ครอง มีน้ำใจเต็มจอกให้คนผู้เดินทางผ่านใครต้องการเมามา มีรักยิ่งใหญ่ให้คนผู้เดินทางผ่านใครต้องการดื่มกิน ตำนานเพลงแม่น้ำร้อยสาย คำลำนำเพลงเรือ มากินเหล้ากันเว้ยมาร้องเพลงเย้ยยั่วเย้าจันทรา มาเชิญมาเถิดนะ มารำสุราประสาเพลงกล่อม อ่านกวีเย้ยจัน ฝัน ให้ไกลที่สุด รำกวีเย้ยจน ทนทุกนานทานทน คุณเขาอย่าเยือกหวังเพียงผู้เดินทางผ่านไปให้ไกลสุดไกล เพียงคนเดินทางนั้นไม่มีวันสิ้น กองเกวียนยังเคลื่อนไหว ชีวิตมีวันสิ้น คนไม่มีวันพอ ชีวิตมีวันสิ้น คนไม่มีวันพอ ขอบคุณนะครับคุณธินภพนะครับอินทรสวัสดิ์แนะนำขึ้นมาเพลงนี้เหมือนปรัชญา จอมยุทธจีนยังไงไม่รู้เนาะจอมยุทธนะครับ เขาบอกเรื่องราวของมิตรภาพนะครับคนเดินทางนี่จะมีเรื่องราวประสบการณ์เยอะนะครับ การเดินทางทำให้คนเปิดโลกทัศน์กว้างขึ้นนะครับ ว่าไงครับท่าน กลับกายได้ไหมเนาะถนนแปลกแยกแทนได้ไหมกลับกายร้องไม่ได้เลยเอาเพลงอื่น
ขอเพลงแล้วพอ ขออะไรเพลง
<laughs> เพลงนี้ใคร ขอบคุณครับขอบคุณครับ จัดให้นะฮะ
เจ้านายได้อยู่
โอเคน้องไปแยกร้องให้ฟัง เดี๋ยวจัดให้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม
เดี๋ยวขอคิดถึงบ้านเดี๋ยวขอพงเทพคิดถึงบ้านแล้วก็น้ำเต้าหอยทากสองเพลงนะครับจัดให้ถนนแปลกแยกนะครับเด้อจัดให้ขอบคุณครับ ถนนแปลกแยกนี้แนะนำมาต้นชั่วโมงเอาถนนแปลกแยกก่อนดีไหมแล้วก็คิดถึงบ้าน นะ เจ้านายนี่เอาเจ้านายก่อนทักเอา เขาขอเจ้านายมาเจ้าไทยไปเลย วันนี้เจ้านายมาไหมล่ะ ขอบคุณครับ
บ้านเราต้องอยู่บนแผ่นดินนี้ ที่ทำที่กินยืนอยู่ตรงนี้แต่มีอะไรรอใจอยู่ เจ้านายผู้รู้บอกมีโรงงานใหญ่อยากซื้อที่ดินไป แล้วจะได้ทำงานในโรงงานนั้น วิถีชีวิตเจอตลอดมาเจ้านาฬิกาไม่เคยอาศัยเรื่องเวลาพึ่งพาใคร จูงควายเดินตามถนนทอดไปสู่ อากาศแจ่มใส ดินโคลนปักควายที่เคยไหลลง วิถีชีวิตเจอตลอดมาเจ้านาฬิกาไม่เคยอาศัยเรื่องเวลาพึ่งพาไกล อากาศแจ่มใส